อืมอืมฉันถึงแล้วเนี่ย
ลูกบอลเนี้ยพี่ให้นะ
จริงเหรอคะ
จริงสิอ่ะ
แค่นี้ก่อนนะ
น่ารักแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่เอาลูกอมให้นะ อืม ไม่ชอบเหรอ อืม แทงแทงแทงเป็นไงชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเค งั้นเอาแบบนี้ไหมคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนเกมนี้มีชื่อว่าตำรวจจับผู้ร้ายนะ พี่เป็นคนร้ายหนูเป็นตำรวจถ้าเกิดหนูอยากได้ตุ๊กตาเนี้ยหนูต้องไล่จับพี่ให้ทันนะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ไป มาสิมามา
จันทิพย์ จันทิพย์ จันทิพย์ลูก จันทิพย์
ปล่อยหนูนะ พี่เป็นใครเนี่ย หนูไม่รู้จักพี่ซะหน่อย
นี่คุณทำอะไรของคุณอะปล่อยลูกฉันอยู่นี้นะ กลางวันแสกๆยังกล้าลักพาตัวเด็กไปอีกเหรอพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ฉันไม่ใช่พวกค้ามนุษย์นะ
ไม่ใช่ได้ยังไงก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะ นี่จันทิพย์ต่อไปอ่ะถ้าเจอคนประเภทเนี้ยห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยนะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ แม่คะ หนูยังอยากเล่นเกมตำรวจจับผู้ร้ายอยู่อะค่ะ
ฮะอะไรนะ
มามาเลย มา
นี่ลูกจะไปไหนเนี่ย กลับบ้านกับแม่กัน
เฮ้ย โถ่ย
โอเคแป้นจะแตกไม่ได้ละ ต้องเตือนแม่ๆในเฟซหน่อยละ เตือนภัยแม่ๆทุกคนเวลาพาลูกออกไปข้างนอกต้องระวังแก๊งลักเด็กกันด้วยเมื่อกี้เจอมากับตัว หุยลูกดูสิแม่เพิ่งโพสต์ไปได้แป๊บเดียวอ่ะคนกดไลค์เพียบเลย จันทิพย์ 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 จันทิพย์ลูก จันทิพย์ลูกอยู่ไหน จันทิพย์ ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน จันทิพย์
แม่คะ
จันทิพย์ลูก จันทิพย์ลูก ลูกหายไปไหนมาเนี่ยแม่เป็นห่วงแทบแย่เลย
ปล่อยนะปล่อยหนูนะ
มานี่ มานี่ หยุดเงียบๆไม่งั้นพี่จะเอาเข็มเนี่ยยิบปากนะเข้าใจไหม
นี่คุณ พาเด็กมาผิดคนหรือเปล่า นั่นไม่ใช่ลูกคุณซะหน่อย
อย่ามาเสือกเรื่องชาวบ้านได้ปะฮะอยากเจ็บตัวแล้วไงเราอะ
ก็เอาสิ บ้านเมืองก็มีกฎหมาย คุณคิดว่าจะทำอะไรก็ได้เหรอ เมื่อกี้ฉันได้โทรแจ้งความแล้วด้วย
แจ้งความเหรอ กว่าตำรวจจะมาถึงอะเด็กคนนี้ก็คงถูกขายไปแล้ว <laughs> เอองั้นเอางี้ไหมล่ะ อยากช่วยเด็กใช่ไหม งั้นก็เอาของมีค่าทั้งหมดในกระเป๋าอะเอามาแลกกับเด็กสิโอเคไหม
ก็ได้ งั้นก็มาเอาไปได้เลย
เอองั้นผมไม่เอาก็ได้ครับผมไม่เอาก็ได้
เดี๋ยวพี่พาหนูไปหาแม่นะ
เออต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่เข้าใจผิดไป จันทิพย์ปกติแม่สอนลูกว่ายังไงฮะว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า ทำไมลูกไม่ฟังแม่เลย
นี่คุณ คุณจะไปโทษเด็กฝ่ายเดียวมันก็ไม่ถูกนะคะ ถึงคุณจะเคยบอกกล่าว เคยสอนน้องเขาแล้วก็เถอะ แต่น้องเขายังเด็ก เขาไม่สามารถแยกแยะได้หรอกว่าอะไรคืออะไร คุณเป็นผู้ใหญ่ เป็นแม่คนแล้วอะ จะทำอะไรก็ควรใช้สติมากกว่านี้ เวลาที่คุณพาลูกออกมาข้างนอก คุณก็อย่าเอาแต่เล่นโทรศัพท์สิ ไม่อย่างนั้น ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ขึ้นอีก คุณจะมาเสียใจทีหลัง มันก็สายไปแล้วนะคะ
ค่ะฉันผิดเองที่ประมาทเกินไปเหตุการณ์ครั้งนี้ จะเป็นบทเรียนที่ฉันไม่มีวันลืมเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณมากจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ